เก็บขยะของคุณใส่ถังค่ะ
จะหาเรื่องกันใช่ไหม
กลิ่นขยะกับกลิ่นตัวเธอเนี่ยฉันแทบจะแยกไม่ออกเลยอะ
จนกับจน
นู่นอะขยะเก็บสิ
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
หาขยะใช่ไหม
ก็ไม่ได้ลบกลิ่นขยะที่ติดตัวเธอหรอกนะ
เออคุณหลิวครับงานเลี้ยงใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
ฉันไม่ไปอ่ะงานพวกนั้นไปก็เปล่าประโยชน์คือวันนี้ฉันจะเป็นอาสาสมัครเพื่อทำความสะอาดหมู่บ้านนะขอตัวกันนะ
เออคุณหลิวครับคุณหลิวครับ ครับครับครับผมพยายามเกลี้ยกล่อมคุณหลิวอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเอาขยะของคุณใส่ลงถังเดี๋ยวนี้ค่ะ
เป็นแค่คนเก็บขยะเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันจะไปไหนก็ไปไป
ถังขยะก็ตั้งชัดเจนขนาดนี้ขนาดเด็กอนุบาลอ่ะเขายังรู้เลย นี่คุณโตจนหัวงอกอยู่แล้วยังไม่รู้อีกเหรอ คุณเก็บขยะของคุณใส่ลงถังเดี๋ยวนี้
พูดจาไร้สาระอะไรของเธอ ดูปากฉันนะ ไม่เก็บโว้ย นี่ เธอดูนาฬิกาที่ฉันใส่สิฉันซื้อมาแพงมากเลยนะแล้วถ้าเกิดว่ามันเสียหายเนี่ยเธอรับผิดชอบไหวไหม
ไม่ฉันไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
พูดแบบนี้เนี่ยจะหาเรื่องกันใช่ไหม
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมจะแจ้งรปภมาจับคุณ
วันนี้เนี่ยฉันจะเอาเลือดจากปากพวกแกสองคนเนี่ยมาล้างเท้าฉันให้ได้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
ก็สองคนนี้สิไม่รู้หรือไงว่าฉันเนี่ยเป็นใครมาใช้ให้ฉันเนี่ยเก็บขยะ
อ้าวหลิว ว่าไง
อะไรนะหลิวงั้นเหรออุ๊ยไม่เจอกันนานจำแทบไม่ได้เลยอะ อุ๊ยกลิ่นอะไรเน่าๆตุ่ๆแถวนี้เนี่ยอ๋อ กลิ่นขยะกับกลิ่นตัวเธอเนี่ยฉันแทบจะแยกไม่ออกเลยอะเหม็นจัง
หลิวตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ยสภาพของเธอเนี่ยดูไม่ได้เลยนะ <laughs> อ้าวนั่นใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าแฟนใหม่เธออะ ดูแล้วฐานะเหมือนกันเลย จนกับจนเหมาะสมกันดี <laughs>
อ๋อนี่หลิวเมื่อกี้เนี่ยเธอบอกให้ฉันเอาขยะไปทิ้งตรงไหนนะ
เดี๋ยวฉันจะเก็บทิ้งให้ดูแล้วก็จำไว้นะ
ก้มอีกก้มอีกเก็บอีกสินู่นน่ะขยะเก็บสิก้มอีกก้มอีก
นี่ ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
เอาฉันก็ช่วยเธอไงล่ะจะได้เก็บขยะได้ง่ายๆไง
ช่วยบ้าช่วยบออะไรกันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธอแกล้งฉันอะ
นี่หลิวเธอเป็นแค่คนเก็บขยะแกล้งนิดแกล้งหน่อยถ้าเป็นอารมณ์เสียเหรอ ไปสิไปเก็บมาสิหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอ
ที่รักคะไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วค่ะเปลืองน้ำลายเปล่าๆแล้วก็เสียเวลาเราด้วยอะเราว่ารีบไปจากที่นี่กันเถอะนะคะกลิ่นเสื้อผ้าใหม่ๆของเราเนี่ยเหม็นกลิ่นขยะเน่าๆตุ่ๆของมันไปหมดละ
โอเคครับที่รักอย่าโมโหเลยนะไปไปกันเถอะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะพาทุกคนไปปาร์ตี้ที่พูลวิลล่าหรูทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เหม็น
ปาร์ตี้เหรอ ไม่น่าล่ะ
เอ่อคุณหลิวครับ ผมว่าพวกเรารีบกลับกันเถอะนะครับ ไม่งั้นกลับไปผมโดนเล่นงานแน่ๆครับ
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะไปงานเลี้ยงนั้น
ฉันบอกแล้วไงว่าคบกับฉันเนี่ยไม่ลำบากแน่นอน อุ๊ย ดูสิว่าใครมาเอ่ย อุ๊ยนี่หลิวเธอไปเอาเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยมาจากไหนกันอะอย่าบอกนะว่าไปคุยมาจากถังขยะ
นี่หลิวเธอมางานดีได้ไงอะงานเนี้ยไม่ได้เชิญพ่อจนๆหรือคนเก็บขยะมาหรอกนะ
ฉันก็แปลกใจเหมือนกันนะ ว่าคนธรรมดากับพวกลูกน้อง มางานนี้ได้ยังไง
นี่เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไงฉันกับประธานพงษ์เนี่ยเราเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันว่าแต่เธอเถอะเข้ามาในงานนี้ได้ไงอย่าบอกนะว่ามาหางานเสริมทำอะ อ๋อหาขยะใช่ไหม
ถึงเธอจะเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ลบกลิ่นขยะที่ติดตัวเธอหรอกนะ
พูดแบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอ
เกินไปงั้นเหรอ นี่แน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยนี่พวกแกดูสิมองซ้ายทีก็เหมือนขอทานแต่พอมองขวาหน่อยก็เหมือนคนเก็บขยะข้างทางเลยอะ
ฉันว่าเธออะรีบกลับบ้านไปดีกว่านี่จะให้ฉันเนี่ยเรียกรปภมาลากคอเธอไป
นาย จะไล่ใครออกจากงานนี้ไม่ทราบ
ประธานพงษ์
ที่รักพี่ชายของคุณมาแล้วไม่ใช่เหรอบอกพี่ชายของเธอเนี่ย รีบไล่ใจเก็บขยะเนี่ยออกจากงานได้ละเกะกะ
เนี่ยกูปักไปเลยนะ
ใครกล้าทำกับเมียฉันแบบนี้ ทำกับเมียฉันแบบนี้ได้ไง ออกตัวมันออกไปเลยนะ
เมียงั้นเหรอ
จะเป็นไปได้ไงอะผู้หญิงคนนี้เป็นแค่คนเก็บขยะข้างทางไอ้นี่
เมียฉันน่ะเป็นคนจิตใจดี ทุกอาทิตย์จะร่วมกิจกรรมเก็บขยะในหมู่บ้าน แต่ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอคนที่จิตใจต่ำ และชอบดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
เออคือว่า
หยุดอ้ำอึ้งได้ละ ไม่เป็นไรค่ะพงษ์ ฉันถือว่าเป็นบทเรียนค่ะ ที่สอนให้ฉัน รู้จักแยกขยะ ที่ดี และไม่ดีออกไป
ท่านประธานพงษ์คะพ่อฉันเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างอาทิตย์ที่แล้วยังนัดทานข้าวกันอยู่เลยนี่แล้วทำไมวันนี้ถึงมาทำแบบนี้กับฉันได้ล่ะ
บริษัทที่ใกล้จะเจ๊ง ที่มาขอความช่วยเหลือนั่นน่ะเหรอ ถ้างั้น ก็ปล่อยให้มันเจ๊งไปเลยบัส ไปยกเลิกสัญญาที่เราเพิ่งตกลงกันทั้งหมด
หลิวฉันขอโทษนะช่วยบริษัทของพ่อฉันด้วยนะฉันผิดไปแล้วอะ
ขอโทษอย่างเดียวจะพอหรอ
ได้งั้นเดี๋ยวฉันทำโทษตัวเองนะ
ไม่น่าจะพอกับสิ่งที่เธอทำกับฉันนะ
พอใจหรือยัง
นายอะ หัดเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่มุดแต่กระโปรงผู้หญิง หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง ถ้ายังอยากมีที่คุ้มกะลาอยู่ รวมถึงเธอด้วย ด่า